Hallo zusammen สวัสดีครับทุกคน Heute lernen wir zusammen Deutsch วันนี้เราจะมาเรียนภาษาเยอรมันด้วยกัน โดยเป็นการฝึกอ่านสะกดแล้วก็รู้คำศัพท์ไปวันละนิดละหน่อยนะครับ วันนี้ครูขอเสนอคำว่า hobby hobby H O B B Y hobby das Hobby เป็นเพศกลางนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่างานอดิเรกนั่นเอง hobby นะครับ ถ้าเป็น plural ก็บอกว่า die Hobbys เติม s เข้าไปนะ die Hobbys เรามาดูซิว่า was bedeutet Hobby Hobby หมายถึงอะไร Dinge die man in der Freizeit gern tut อีกรอบหนึ่ง Dinge die man in der Freizeit gern tut Hobby หมายถึง Dinge die man in der Freizeit gern tut สิ่งที่คนชอบทำใน Freizeit คือในยามว่าง สิ่งที่คนชอบทำในยามว่าง เราเรียกว่า hobby งานอดิเรก มาแต่งประโยคกัน ประโยคตัวอย่างอย่างเช่น Meine Hobbys sind Fußball, Malen und Singen. Meine Hobbys sind Fußball, Malen und Singen. เขาบอกว่างานอดิเรกของฉันก็คือ Fußball ฟุตบอลนะครับ แล้วก็วาดภาพระบายสี และร้องเพลง Meine Hobbys sind Fußball, Malen und Singen. แล้ว Was ist Ihr Hobby? แล้วงานอดิเรกของพวกคุณล่ะ ก็ลองพูดเป็นประโยคของตัวเองนะครับ อย่างเช่นครูก็เป็น My hobby is Filme schauen. My hobby is Filme schauen. ก็คืองานอดิเรกของฉันคือดูหนัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Tschüss.